วันนี้มาถอนหญ้าด้วยกัน สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้มาถอนหญ้า หลังจากที่ไม่ได้ดูแลมาเดือนกว่าๆสงสารต้นผักต้นอะไรมาก เพราะว่าปลูกดูแลเป็นอย่างดี คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เราจะถ่ายวิดีโอคลิปทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับผักบ่อยมาก แล้วก็ผักทั้งหมดเนี่ยเราปลูกเองดูแลเองทำเองนะคะ แต่ตอนนี้สาเหตุที่เราหายไป แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เราไปฉีดวัคซีนมานะคะ เป็นวัคซีนเข็มที่2นะ แล้วก็พอหลังจากฉีดมาก็คือแพ้มากๆเลย วันที่1ไม่เป็นไร วันที่2ไม่เป็นไร วันที่3ไม่เป็นไร วันที่4คือแพ้ยาวเป็นเดือนเลยค่ะ ก็ยาวมาถึงตอนเนี้ยเราเพิ่งออกมาทำงาน แล้วก็มีโดนแสงแดดได้วันแรกนะ แต่ว่าก็คือหลังจากที่กลับเข้าบ้านมาก็คือไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังไม่ชัดเจนนะคะ นี่ก็ออกมาถอนหญ้าเนี่ยทำทุกอย่าง อันเนี้ยทำเองด้วยความเต็มใจและมีความสุข อุ้ยเมื่อสักครู่นะ หอยทาก นี่คือศัตรูตัวร้ายของการปลูกผักเลยนะ เจ้าหอยทากเนี่ยเขาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า โดยเฉพาะผักชีฝรั่งนะคะ แต่ตอนนี้ผักชีฝรั่งของเราเหลือกระถางหนึ่งนะคะ มันไม่ เจ้าหอยทากสงสัยจะเบื่อแล้ว กินไปกินมากินมากินไปเบื่อ ก็เลยไม่ยุ่งกับผักชีของเรา ตอนนี้นี่ค่ะ ถอนเสร็จเรียบร้อย ต่อจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งข้างหน้านี่คือเราก็จะมีปลูกต้นไม้ของเราด้วยนะ ตอนนี้ได้ต้นไม้ใหม่มา4ต้นนะคะ คือต้นแค ดูเนี่ยมะละกอขึ้นเต็มเลย แต่เราไม่มีที่ปลูกไม่มีกระถางปลูกนะคะ เราก็ต้องถอนทิ้งไป แล้วมะละกอนี่มะละกอที่ว่าน่าจะเป็นแขกดำนะ เพราะว่าเราซื้อลูกมากินนะคะ แล้วก็คือเทๆหวานๆอะไรไว้นี่มันก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีสถานที่เนาะบ้านมันก็มีแต่พื้นปูนนะคะ แต่ปลูกอะไรก็ปลูกใส่กระถางแล้ว ไอ้เจ้าต้นมะละกอก็ไม่ใช่เล็กๆนะ ก็ปลูกไม่ได้ จริงๆแล้วที่เรามีโครงการจะปลูกต้นอะไรนะ ต้นแค แต่ว่าต้นแคมันก็โตนะ แล้วก็สูงเหมือนกัน แล้วก็มีใบหล่นง่าย เราก็เลยเอามาปลูกที่ใกล้ๆตัวบ้านเรา เราก็จะได้ดูแลได้ตลอด เนี่ยดูสิคะ หญ้าท่วมสูงนะเนี่ย สูงเป็นศอกเลยนะ แค่เดือนเดียวนะคะ แต่ช่วงนี้คือฝนมันตกเยอะมากจริงๆ เราไม่เคยปล่อยเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งครั้งแรกที่ปล่อย รกรุงรังอย่างนี้ แต่ก็วันเนี้ยวันที่มาได้ถอนเนี่ยฝนตกแรงนะคะ แล้วก็ดินนิ่มถอนสบายๆ ก็รีบออกมาถอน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 ซะ นี่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ก็เพราะว่าถ้าสมมุติเราเองไม่ใช่สาวกปลูกผักนะ เดี๋ยวเพิ่มพลังก่อน เมื่อสักครู่ที่ให้ดูนี่คือเป็นดีมอนะคะ มีความหวานเพิ่มพลัง คือจริงๆแล้วไม่ได้ชอบเครื่องดื่มเหล่านี้มาก แต่ว่าตอนนี้นะจะชอบไม่ชอบก็ต้องบำรุงร่างกาย เพราะว่า เขาเรียกอะไรดีนะ เวลาหายป่วยหายไข้ใหม่ๆเนาะ ต้องมีการบำรุงร่างกายด้วยของร้อนอะไรอย่างเงี้ย ชงมา แล้วตอนนี้นะคะ น้ำเย็นนี่คือเราไม่สามารถรับประทานได้เลย เพราะว่า ตอนที่บอกว่าไม่สบายแพ้วัคซีนนี่คือไอเยอะมากนะ แต่ตอนนี้หายแล้ว ตอนนั้นน่ะ อย่าว่าแต่ ถ่ายวิดีโอคลิปหรือบันทึกเสียงหรืออะไร ไม่สามารถทำได้เลยนะคะ มันลำบากมากนะ ตอนที่ควบคุม การไอหรืออะไรไม่ได้เนี่ยลำบากมาก ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพของตัวเองทุกคนด้วย เพราะว่าถ้าใครไปฉีดวัคซีนมาช่วงวันแรกๆ อย่าออกไปทำงานหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ยืนยันว่าอันตราย นี่ อันนี้ไม่ได้ปลูกเพิ่มเติมนะคะ ไปเอาดินมาจากตรงอื่นเสียดายก็เลยเอามาใส่ แต่สิ่งที่จะปลูกเนี่ยจะเป็น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคลิปหน้านะคะ ก็คือจะเป็นปลูก คลิปนี้ก็จะมีปลูกบ้าง แต่ก็คือยังไม่ได้ชัดเจนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นแคนะคะ แต่ตอนนี้คือเรา กระถางบางกระถางเนี่ยนะคะ มันเป็นพลาสติกนะ พลาสติกนี่คือจะแตกง่าย แล้วก็เวลาที่ เขาเรียกอะไรดีนะ เราน่าชอบแบบกระถางสวยๆนะ พอมันเริ่มไม่สวยเราก็จะไม่เอาละ แล้วเราก็จะเอาทิ้งไปนะคะ มันหักมันผุมันพังก็จะเอาทิ้งไป แล้วก็จะไปซื้อกระถางใหม่มาลง แต่ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบ ช่วงต้นมันยังไม่สวย แล้วก็จะเอาไปปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่ง พอสวยดีสวยงามเข้ากลุ่มเข้าเพื่อนแล้วสวยนะคะ เราก็จะเอามารวมกัน แต่เราเองอ่ะมีทำคลิป ไม้ประดับด้วยนะ แต่ตัวเองไม่ได้ปลูกไม้ประดับนะคะ ปลูก <laughs> ถ้าภาษาชาวบ้านก็ไม้แหลกไม้แหลกนะคะ นี่ก็ปลูกไม้ที่กินได้เนี่ยต้นไม้ที่กินได้นี่คือเราเองรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะ เพื่อนๆจะคิดแบบไหนยังไงไม่รู้นะคะ แต่สำหรับเรา ไม้ที่ปลูกแล้วเอามาปรุงอาหารกินได้นี่เรารู้สึกว่าแฮปปี้นะมีประโยชน์นี่เรากำลังจะปลูกต้นแคนะคะเนี่ย นี่คือต้นหนึ่ง ไอ้เขียวๆที่เห็นเนี่ยคือเป็น เขาเรียกฝาชีเนาะฝาชีครอบอาหารนะเราก็ทดลองไปเรื่อยๆนะคะว่าตะกร้านี้ดีไหมกระมังดีไหมอะไรดีไหมก็คือเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละแบบว่าเวลาทำอะไรก็จะทดลองว่า สิ่งไหนดีที่สุดเราก็จะใช้ ใน การทำงานของเราเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ และคลิปต่อไปนี่คือเราจะเป็นปลูกต้นแคนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย